สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับไลฟ์สดปวดหลังหายได้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้ใครมีอาการปวดหลังเรื้อรังเราจะมาสอนท่าบริหารง่ายๆนะ ที่เราสามารถทำได้ในท่ายืนนะคะ ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองได้แข็งแรงอะค่ะ ไม่เขาเรียกว่าแข็งแรงอย่างต่อเนื่องและทำท่าให้ถูกนะ เราจะไม่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง ก่อนอื่นเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้นิดนึงค่ะ ชัดเจนกดหนึ่งไม่ชัดเจนกดศูนย์นะคะ และที่สำคัญแชร์เก็บไว้ดูแชร์แบ่งปันไว้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปเราหายากมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเจอกันช่องทางไหนแชร์แบ่งปันบันทึกเก็บไว้เลยนะคะนะชุดนี้จะเป็นชุดท่าบริหารที่เราจะเอาไปฝึกในที่ทำงาน ฝึกในท่ายืนนะคะ เสียงชัดเจนนะ ขอบคุณมากๆเลยคุณวันช่วยกันเช็คสัญญาณนะคะ ฝากแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ ใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังอะอาการดีขึ้น เราจะได้ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่าย จะได้ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องไปทำกายภาพบ่อยๆนะ เพราะว่า หายได้ด้วยตัวเองได้จริงๆนะสำหรับใครที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ มาค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าเวลาเราจะฝึกท่าบริหารนะคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังค่ะ ต้อง หลังนะทุกท่าที่เราบอกเลยคือหลังเราต้อง ต้องอยู่ในแนวที่ตรงนะคะ แนวที่ตรงก็คือทุกท่านะทำความเข้าใจกันก่อนนะ เราจะต้องไม่หลังค่อมอย่างนี้นะ แล้วต้องไม่หลังแอ่นแบบนี้นะคะ นี่คือแอ่นเกินไปเนาะแอ่นเกินไปกระดูกมันขบกันอยู่นะคะค่อมแบบนี้หมอนรองกระดูกมันก็ไปข้างหลังนะคะ ใครเข้าใจแล้วพิมพ์เข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกท่ากันนะคะ ใครที่นั่งทำงานนานๆ เอาท่านี้ save บันทึกแชร์เก็บไว้ดูเลยค่ะ ท่าแรกเราจะมายืดคลายกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อน่องแล้วก็ยืดเส้นประสาทที่เรียกว่า sciatic nerve ค่ะ ตรงเวลาคนปวดหลังเรื้อรังจะร้าวลงไปตามขาแบบนี้เลยนะคะ เราจะใช้เก้าอี้เป็นอุปกรณ์ เก้าอี้เนี่ยต้องเอาอันที่มันไม่มีล้อนะ ต้องเอาอันที่ไม่มีล้อนะคะ แล้วก็ ท่าที่ถูกต้องนะคะ เราแนะนำให้เอาเก้าอี้ไปพิงกับกำแพงนะ ให้ไปพิงกับกำแพงนะคะ แต่อันนี้พอดี มันไม่สะดวกที่จะพิงกำแพงนะคะ ทุกท่านเอาไปพิงกำแพงนะ มันจะได้ไม่ลื่นไถลนะ โอเค ถ้าเริ่มต้นค่ะ หลังตรงนะ เข้าใจตรงการหลังตรงนะคะ เอาขาขึ้นมา เอาขาขึ้นมานะคะ แล้วค่อยๆเหยียดออกนะ ใครที่ขาตึงมากๆเนี่ย เรา เราอาจจะเหยียดขาแบบเราไม่ได้นะคะ เอาเท่าที่ อย่างของเราเนี่ยปกตินะคะ ใครที่ตึงมากๆต้องใช้เก้าอี้นะ หรือว่า บันไดที่มันเตี้ยกว่านี้นะ แต่หลังต้องตรงนะคะ หลังต้องตรงนะ มือเท้าสะเอวไว้นะ กระดกข้อเท้าลง กระดกข้อเท้าขึ้นนะคะเราจะรู้สึกตึงๆช้าๆแบบนี้กระดกขึ้นลงแบบนี้ช้าๆนะคะ ทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อข้างนะคะหลังตรงนะคะหลังตรงไม่ค่อมนะคะใครที่แบบทำท่านี้แล้วสบายๆมากๆนะคะ ให้ โน้มตัวไปข้างหน้าโดยที่จุดหมุนอยู่ที่ข้อสะโพก จุดหมุนอยู่ที่ข้อสะโพกเราจะไม่ก้มจากหลังแบบนี้นะทุกคน จุดหมุนจะอยู่ข้อสะโพกนะเราจะโน้มไปตรงๆเราตรงได้เท่านี้ก็ไว้เท่านี้นะคะแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นลงค่ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะใครไม่ไหวก็หลังตรงแบบนี้ทำสิบห้าถึงยี่สิบครั้งต่อหนึ่งข้างนะคะอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะก็เสร็จแล้ว ก็สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะหลังตรงเหมือนกันกระดกข้อเท้าขึ้นลง แบบนี้นะคะโอเค สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อข้างท่าที่สองค่ะ เหมือนเดิมขาเราตั้งไว้แบบนี้นะคะแต่เราจะยืด ยืดกล้ามเนื้อทางด้านหน้ากล้ามเนื้อที่เวลานั่งเราจะนั่ง เราจะนั่งอยู่ในท่านี้แล้วกล้ามเนื้องอสะโพกชั้นลึกอ่ะมันจะตึงตัวและเกร็งตัวแล้วเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้โครงโครงกระดูกสันหลังเราอ่ะเป็นคนหลังแอ่นนะใครนั่งนานหรือใส่ส้นสูงหลังเราจะแอ่นเพราะกล้ามเนื้อที่เรียกว่าเอ่อ iliopsoas อ่ะมันมีการตึงตัวมากๆนะคะท่านี้ง่ายมากๆนะคะขาไว้เหมือนเดิม อ่ะขาขาขาแบบนี้ขาแบบนี้ขอโทษทีขาตั้งแบบนี้นะคะ มือเท้าเอวนะมือเท้าเอวเข่าข้างนี้ตรงนะเข่าข้างนี้ตรง ตัวตรงตัวตรงจุดหมุนอยู่ข้อสะโพกนะตัวตรงนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า เราจะรู้สึกตึงตรงกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า iliopsoas นะคะ คลายตึงมากท่านี้จะตึงมากเลยทำเท่าที่ไหวนะคะท่านี้จะยืด iliopsoas หนึ่งยืด femoral nerve ข้างหน้าด้วยนะคะ นะ ทำกลับขึ้นมานะคะและปลายแบบนี้ยืดทั้ง iliopsoas แล้วก็ femoral nerve นะคะ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็กลับมาส่วนข้างเนี้ยเราได้บริหารในส่วนของข้อสะโพก ข้อสะโพกนะคะเพราะว่าจะเป็นองศาที่เราไม่ไม่ค่อยได้ขยับกันนะคะก็จะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าเอ่อรักษาองศาการเคลื่อนไหวของข้อสะโพกด้วยนะคะให้ทำแบบนี้ค่ะข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะคะเนาะเอาแค่รู้สึกแค่พอตึงๆนะคะอย่าเจ็บเยอะนะ การบริหารทางกายภาพนะคะ หนึ่ง ห้ามเจ็บ สองนะคะคือถ้าเกิดมีอาการเจ็บก็คือหนึ่งทำผิดสองทำมากเกินไปนะอันนี้คือเป็นอะไรที่เราจะบอกคนไข้เสมอเลย หลังตรงนะคะหลังตรงนะหลังตรงนะคะจุดหมุนอยู่ข้อสะโพกค่ะโอเค อ่ะท่าที่สองผ่านไปแล้วนะคะ มา ท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามอ่ะขอ ไปใช้เก้าอี้ต่อเอาเก้าอี้ก่อนแล้วกันนะท่าที่สาม ท่านี้นะคะเราจะใช้ดัมเบล จะใช้ดัมเบลหรือไม่ใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิด เป็นดัมเบลเราก็จะให้เริ่มใช้แบบน้ำหนักน้อยๆก่อนอันนี้ก็จะเป็นครึ่งกิโลนะหรือว่าใช้ขวดน้ำที่เป็นขวดเล็กๆก่อนใส่น้ำให้เต็มนะคะท่านี้มันจะเป็นการฝึก แกนกลางลำตัว ฝึกแกนกลางลำตัวเหมือนในท่านอนแต่ท่านี้เราจะ ดัดแปลงให้ทุกคนสามารถทำในท่ายืนได้นะโดยเราจะใช้เก้าอี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราจะโน้มตัวจุดหมุนตอนนี้เราจะอยู่ที่สะโพกเข่าข้อเท้านะหลังต้องตรงนะโน้มตัวไปข้างหน้ามือ แตะตรงนี้ไว้นะหลังเราจะไม่ค่อมแล้วก็จะไม่แอนแบบนี้นะคะนะไม่ค่อมไม่แอนหลังอยู่ในแนวความโค้งปกติของเขานะใครที่เข่า เอ่อเขาเรียกว่าขาตึงมากๆย่อเข่าลงค่ะนะรีแลกซ์ผ่อนคลายนิดนึงนะคะศอกศอกเนี่ย เหยียดศอกตรงนะคะถ้าเกิดไหล่หล่นแบบนี้ไม่ใช่เราต้องดึงไหล่ขึ้นมา มัดนี้นะคะเราจะฝึกกล้ามเนื้อ เพิ่มความมั่นคงนะคะซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะบริเวณหัวไหล่แล้วก็เกาะยาวมาตามแนวกระดูกสันหลังตรงนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นทำช้าๆเราจะฝึกเรื่องความมั่นคงนะคะย่อเข่ามือเท้านะคะหลังไม่แอนไม่ค่อมนะศอกเหยียดตรงหน้าอยู่ตรงแบบนี้นะคะตอนฝึกนะเราจะค่อยๆและที่สำคัญไหล่หล่นนี้ดึงไหล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะให้อยู่ในแนวปกติเนาะ ยกแขนขึ้นไปนะคะเอาเท่าที่ไม่เจ็บข้อไหล่ใครที่ไหล่ห่อนะคะเราจะยกแขนสุดไม่ได้มาเท่านี้นะคะ ศอกเหยียดตรงค่ะศอกเหยียดตรงหน้าตรงนะแต่เวลาเราสอนเนี่ยเราจะหันมองดูกล้องนะคะ โอเคสบายสบายใครมีเพื่อนมี คนที่บ้านหรือเพื่อนที่ทำงานให้เขาดูหลังด้วยว่าหลังเราค่อมหรือหลังเราแอนไปไหมนะคะแบบนี้นะคะหน้าตรงนะหน้าไม่ต้องหันมองกล้องเหมือนเรานะ ทำช้าๆแบบนี้ค่ะทำช้าๆทีละข้าง ช้าๆทีละข้างนะคะ ข้างหนึ่งขอสิบห้าครั้ง ทีละข้างนะคะระวัง สะบักนะอย่าหล่นไปแบบนี้นะดึงสะบักขึ้นมานะคะทำแบบนี้สิบห้าครั้งถ้าเราเกิดเรารู้สึกว่าน้ำหนักครึ่งกิโลเนี่ยมันเบาไป ก็ให้ปรับเป็น หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลครึ่งแล้วสองกิโลแล้วแต่ความแข็งแรงของมัดกล้ามเนื้อแต่ละคนนะคะแต่ขอให้ท่าต้องถูกท่าต้องถูกนะคะโอเคหนึ่งสองต่อไป นี่ท่าที่สามแล้วนะคะอ่ะท่าต่อไปค่ะ ท่านี้ มือเท้าเซเอลค่ะ ก้าวขาไปข้างหน้านะคะทีนี้เราจะมาเพิ่มความแข็งแรง ของกล้ามเนื้อ มัดนี้ละ quadriceps นะคะเราจะมือเท้าเซลหลังตรงนะ keyword ของเราเลยคือหลังตรงนะคะจุดหมุนอยู่ที่ข้อสะโพกนะคะ ปลายเท้ากระดกปลายเท้าขึ้นแล้วย่อค่ะ เอาแค่หลังตรงนะกลับขึ้นมาหนึ่งค่ะย่อปลายแตะพื้นเลยกลับขึ้นมาสองเวลาทำทำหน้าตรงนะคะอย่างนี้นะทำหน้าตรงนะคะสาม ขอข้างละสิบห้าครั้งนะคะอย่างนี้เลยนะคะ เข่าเห็นไหมเข่าเราจะไม่เลยไปเท้านะแตะแล้วขึ้นค่ะหรือใครแตะลงไปไม่สุดนะคะเอาเท่าที่ไหวหลังตรงนะคะจุดหมุนยีข้อสะโพกฝึกกล้ามเนื้อ quadriceps ตรงนี้กันนะคะโอเคสิบห้าครั้งต่อหนึ่งข้างนะคะ โอเค อ่ะท่าต่อไป เดี๋ยวเหนื่อยนะนึกก่อนเอ๊ะตะกี้เราจะสอนท่าไหนต่อเนาะ เอ๊ะโอเคอ่ะท่านี้ คนที่จะมีคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะท่านี้ต้องทำค่ะฝึกกล้ามเนื้อสะโพก ง่ายมากนะยืนเท้าสะเอวค่ะจุดหมุนอยู่ข้อสะโพกข้อเข่านะคะ ยกขึ้นมาค่ะ นะแล้วก็ไปแบบนี้ช้าๆเอาแค่นี้พอไม่ต้องเลยไปแบบนี้นะหลังแอ่นนะ นะคะ ยกขึ้น แล้วสุดเท่านี้สุดแค่ ขา ยืนกระต่ายขาเดียวนะคะไม่ต้องไปแบบนี้นะเพราะถ้าเกิดไปแบบนี้แนวโน้มเราจะหลังแอ่นนะคะนะทำแค่นี้พอ ยืนกระต่ายขาเดียวแล้วไปแบบนี้นะคะ ขอข้างละสิบห้าครั้งใครที่ทำได้อย่างง่ายๆนะคะสามารถเพิ่มความยากโดยเพิ่มจำนวนเซต นะสิบห้าครั้งหนึ่งรอบเสร็จแล้วพักไม่เกินสามสิบวิเป็นสิบห้าครั้งรอบที่สองนะคะที่สำคัญกระดูกสันหลังเราไม่ขยับนะ กระดูกสันหลังเราต้องนิ่งๆนะคะเพราะว่าเราใช้ เราบริหารในส่วนของข้อสะโพกนะคะข้างเนี้ยเราก็จะได้ฝึกการขยับ ส่วนข้างเนี้ยกล้ามเนื้อที่ฝึกคือฝึกความมั่นคงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดกล้ามเนื้อสะโพกใครไม่แข็งแรงเราจะไม่สามารถยืนกระต่ายขาเดียวได้เพราะฉะนั้นในหนึ่งท่าเนี่ยเราได้หลายมัดเลยนะคะ ในหนึ่งท่าเราฝึก กล้ามเนื้อสะโพกได้หลายมัดเลยนะคะเนาะอย่างนี้นะคะทำช้าๆข้างละ สิบห้านะสิบห้าครั้ง ทำหนึ่งเซตผ่านสบายก็ทำเซตสองนะ ทำเซตสองผ่านสบายทำเซตสามหรือถ้าเกิดง่ายเกินไปเพิ่มน้ำหนักถ่วงที่ข้อเท้าตรงนี้นะเริ่มจากครึ่งกิโลก่อนนะคะโอเคชุดบริหารท่านี้นะเป็นชุดบริหาร ง่ายมากๆที่เราสามารถทำได้ในที่ทำงานทำตอนกลางวันไม่ต้องเข้ายิมไม่ต้องเข้าฟิตเนสใส่ชุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยหรือแบบใส่ชุดออกไปเที่ยวอ่ะก็ทำได้นะคะ เราขอให้ทุกท่านนะที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังนะคะ ค่อยๆฝึกทำเน้นท่าให้ถูกนะคีย์สำคัญเลยหลังต้องตรงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังแล้ว แล้วกังวลว่าเราเป็นกระดูกเคลื่อนหรือหมอนรองกระดูกเคลื่อนหรือเปล่าอันนี้ต้องไปพบคุณหมอนะคะอย่างน้อยต้องเอ็กซเรย์นะอย่างมากก็คือไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูนะคะเนาะถ้าเกิดเราพบว่าว่าเราอาการเป็นอะไรค่ะชุดท่าบริหารเนี่ยสามารถทำได้อยู่แต่ต้องทำเท่าที่เราไหวเท่านั้นนะคะยังไงสุดท้ายนี้ฝากแชร์แบ่งปันด้วยนะแล้วเก็บไว้ดูด้วยนะเพราะว่า คลิปเราหายากมากเลยนะซึ่งชุดท่าบริหารที่เราสอนทุกท่านทั้งหมดในไลฟ์นี้นะคะเราสอนมาเยอะมากๆแล้วนะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันยังไงฝากแชร์แบ่งปันด้วยนะแล้วเราเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีนะคะ